สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เถียงนาป้าอร เดี๋ยวมาดูย่าภาทำอะไรอยู่ โอ้ โอ้ย ยังพันพอเศร้าบ่น้อ แม่ใหญ่อันนี้ บ่เมื่อยบ่ล้าบ่ น้ำเศร้าไหลละบ่ โอ้ <laughs> สิเสียสุเส้นมันบ่
มันก็เสียตัวเนาะ
<laughs> เอา
ก็จังเป็น
เบะ นี่กินเย็นๆ สปอนเซอร์กับเอ็ม โอ้ มาฮ้อนแท้นี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ก็ต้องได้บวนปาก
เจ้าบ่หิวข้าวบ่ คือไปกินข้าวซะก่อน
บ่
โอ้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่หมากพริก ปุ๋ยยูเรียบ่ สีขาว โลจักบาทละเบะอันนี้ เฮ้ยเบะ โลจักบาทนี่ บ่ ใส่หลายๆ มันสิเค็มได้ ต้นหมากพริกมันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวถ้าแล่นไปบ้านแวงอีกสิซื้อมาจักสองอันนั้น เอามาซ้ำใส่น้ำคูนี่แหละ หมากพริก โอ้ย เข้ามาโฮมแน่ เข้ามาโฮมแน่ ฮ้อนแท้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดยามมื้อแลง ฝนก็บ่ตกบ่เต็กหยัง มันจะได้กินบ่ข้าวปีนี้ ดำไว้นี่ แดดไหม้กะด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะเด้อ ต้นบักฮุ่งก็ได้นี่ ซ้ำใหม่เด้อค่ะเด้อนี่ ต้นบักฮุ่งปลูกใหม่นี่ เบิ่งเอาค่ะ ต้นใหญ่ก็มี ต้นน้อยก็มีนะคะ ต้นน้อยก็ได้ จักสิรอดบ่รอดนะคะเนาะ หญ้าเพิ่นเสียหญ้าแล้วเพิ่นก็เอาปุ๋ยใส่
เอามะเขือมาสับใส่นี่
บ่ อ๋อ ใส่ในคูนี่บ่
สับใส่แล้ว
เออ มันมีตัวเม็ดบักถั่ว เออ เม็ดบักถั่วอยู่ในกะอัน
ในกระป๋องได้ยัง
ในกระป๋องยังอยู่ในกระตาในอัน หอมป้อมก็ยังมี ยังอยู่ในนี่
เมื่อวานอันนั้น โอ้ย มันฮ้อนจริง มื้อนั้นกิน
คือสิสินดุแท้
อ่ะ กะเบิ่งวันที่แล
บ่ เออ
ที่ 15
บ่
นี่ตัว
อ๋อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
อันนี้มันแรงคำๆ มาไปสูบออกน้ำอ้อมต้นไม้
ข้อยสิตัดหญ้าได้บ่เนี่ย อันนั้นข้อยก็ยังทันได้ใส่ปุ๋ยทันได้แล้วอยู่ มันต้องได้อัน
ปุ๋ยฮ้
เออ เอาโศกหญ้าออกซะก่อนกับปุ๋ยโห้ยๆ เออ บัดนี้ก็สิตัดหญ้าให้เจ้านะ ค่ำไว้ๆ ลงจักหน่อยนี่ เพราะว่าฮ้อนแดดซะเหลือเกิน สิตัดให้แน่นอน เออ สวนนั่นบักพริกเก่านี่ล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมา มื้ออื่นมาก็สิเห็นเอง สิแปนเอิดเติด สิค่อยๆ ตัดออกให้ ต้นไม้ก็หลายอยู่ จักแม่นต้นอิหยัง ต้นอิหยัง ซัมมะปิต้น บัดเวลามันขึ้นมาก็สิขึ้นเป็นริมๆ จั่งซี้ล่ะ เบิ่งเอาต้นมะฮุ่งเด้อพุ้นนะ ปลูกใหม่เด้อนี่
ตัดออกนำต้นไม้มันเด้
นี่ก็ต้นมะพริกหญ้าเนี่ย
สิตาย
เพิ่นปลูกซ้ำกัน สังเกตเอาคุณเอฟซีเอ้ย
ตัดออกแล้วก็เสียหญ้าออกนำเลาะอันนั้นนะ ปุ๋ยใส่แล้วก็ หาขี้งัวมาโปะ
เออ ปุ๋ยโห้ยใส่จักหน่อยแหละ บัดนี้ก็สิเอาขี้งัวมาโปะแหละ เออ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายดอก ใส่น้อยหนึ่ง ใส่หลายหลาย ย่านมันงาม ย่านมันเข้มโพด ย่านมันงามเกิน มาพัก มาพักฮ้อน มาพักแดดนะ โอ้ย แดดฮ้อนกะด้อ เขามากินน้ำเย็นๆ เบิ่งเอาหญ้าผ้ามันนะ ฮ้อนแฮง นั่งตากแดด ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์แชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นฝรั่งของป้าออนอีกนะคะ เพราะว่ายังใส่ไม่เสร็จนะคะ ใส่ปุ๋ยยังไม่เสร็จเลย
ตายแล้วก็มี แนวบ่หดบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แดดกำลังอ่อนลงอ่อนลง นี่ก็ประมาณ 4 โมงแล้ว 4 โมงแลงแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาโลด แดดก็ยังจ้าอยู่พุ้นนะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ป้าออนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ